พี่ไม่ได้ถามชื่อใช่
ไม่รู้จักด้วย เป็นประชาชนธรรมดา
ใช่พี่
ไม่มีแก๊ง
ไม่มีผมบอกว่ามึงซ่อมเก่งอย่างไว้มันแล้วมันให้มันขึ้นมาได้มา60,000ผมนั่งอยู่เฉยๆได้มา 60,000
อ่ะ เชี่ย ทั้งวันอะนะ
ใช่
กี่ชั่วโมง
ใช่พี่ นานอยู่แต่ว่าผมชิวไง
เฮ้ยไม่แล้วเขาก็ยังซ่อมไฟให้เราเนี่ยนะ
ใช่พี่มันก็ซ่อมให้เรื่อย
夜の街迷いしけカレーの乱歩どこから来たのよみすぼらしいね。
การซื้อยาหนูงงมากอะไรซื้อยา
ๆว่าไงพี่
มาแล้ว คนดูเรียกร้องมาก
หนูโจ้เหรอ
ใช่หนูโจสวัสดีเข้าสู่ช่วง มาริโม ชาร์จแบตอยู่ มาริโม ทักทายผู้ชายลุกผู้ชายในดูไบนะคะ สวัสดีก่อน
อันนี้ถือว่าน้องใหม่มาแรง
น้องใหม่มาแยะน้องใหม่มาแยะ
มาแรงมาก
น้องใหม่มาแรงนะคะหนูโจนาธานนะคะทุกคน
ใช่ request เยอะมาก
นี่ ต้องถามก่อน ที่จะมาอยู่ดูไบเนี่ยเราอยู่ที่ไหนมาก่อน เราอยู่ที่ไหนมาก่อน
ครับอยู่วินเทอร์เฟลครับ
อยู่วินเทอร์เฟลใช่ไหม แล้วคือเขาบอกว่าเป็นตัวจี๊ดเลย
ครับ
ใช่ไหมเป็นตัวจี๊ดไหม
ก็ อยู่
อันนี้เราเขินอันนี้เราเขินคนสวยๆใช่ไหม ใช่ไหมอันนี้เราเขินคนสวยไหม
เมาครับพี่
เอาผมเอากำ <laughs> ไม่คือไม่รู้ว่าเมา อ๋อโอเค ไปพักผ่อนกันแล้ว
ได้ครับพี่ได้
โอ้ขอโทษทีนะคะทุกคน คือตอนนี้มีกึ่มๆแล้ว น้องคือ
นิ่งเฉยๆพี่นิ่งเฉยๆ
ฮะจะเป็นคนนิ่ง
นิ่งเฉยๆ ไม่เมาแล้วนิ่ง
อ๋อ หนูโจดารา TikTok
ได้ค่ะ
ดารา TikTok อ๋อ เอาจะถามก่อนโจ stream ช่องไหน ช่องฟ้า มาละคนใหญ่คนโต
นี่รุ่นโตรุ่นโตเหรอ
รุ่นโตเหรอ
อะไรอ่ะ
อันนี้บิลลี่ผู้เก็บเกี่ยว
ซี ซีโตดีกว่า
ซี <laughs> อะไรคือซีโต
ซีซีไง คนละรุ่นกัน
อ๋อคนละรุ่นคนละรุ่น
เฮ้ย
อ๋อก็คือถ้าเปรียบเทียบเป็นเครื่องยนต์ก็
ไม่ได้เขินแต่เมาขอบคุณนะ
เอสพัน
ไอ้พันเหรอ
คนชอบบอกว่า700แรงม้า800แรงม้าแต่เราไม่ยุ่งกับม้า
หนู
เราไม่ยุ่งกับม้า อะไร เจ้าซีเฮียเนี่ย
อุ้ย
เขาถามว่าโจเข้าเก่งได้ยังไง
พี่โทนี่ชวนครับ
โทนี่ชวนโทนี่ไปรู้จักเราตอนไหน
ก็ไปต่อยเนี่ยครับ
ตอนไปต่อยใช่ไหม แล้วเขาเห็นว่าเราแบบมีฝีมือแหละใช่ไหมเขาก็เลยชวนเข้ามาปะ
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะใช่
ใช่ไหมแล้วเราน่าจะเป็นคนพูดเก่งด้วยโจอ่ะคือทุกคนจะรู้ว่าโจอ่ะพูดแบบพูดเก่งนะ แล้วโจเวลาพูดอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความน่ารัก
น้องเป็นคนที่ถ้าไม่สนิทแต่มันใช้ความก็เรียกว่า มันเป็นเหมือน อะไรติดตัวมันอะเหมือนมันเป็นคนแบบเป็น friendly เข้าหาคนมากกว่า
เพราะว่าโจอ่ะคุยเก่งมากคือเข้ามาปุ๊บคุยเก่งมากๆคุยแบบเหมือนแซมอ่ะ
ใช่
อยู่กับแซมปุ๊บอุ้ย
คุยเก่งเข้าหาผู้ใหญ่เข้าหาเก่ง
คุยเก่งมาก ใช่ ตอนสมัยตอนที่แรปขับรถไปจกปูนตอนนั้นกับมาลิแล้วก็โจแล้วก็บังใช่ไหมแล้วก็ร้องเพลงกันอ่ะ เฮ้ยตอนแรกแบบเฮ้ย โจนี่ใครวะเนี่ย
เย้ไอ้เฟิร์ส
คือดู stream เฮ้ยโจคนนี้ใครวะพูดแบบพูดเก่งมากที่แบบเรียกหนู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 อ่ะ
พี่ด่าผมปะเนี่ย
ฮะ
พี่ด่าผมพูดมากปะเนี่ย
ชะฮะ ฮะอะไรนะ
พี่ด่าบอกพูดมากหรือเปล่า
พี่ด่าผมปะเนี่ย
อ๋อไม่ได้ด่าเป็นคนที่พูดเก่งดีแล้วเพราะว่าเวลาอยู่กับอย่างเงี้ยคือจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่เวลาจะพูดเนี่ยมันก็จะแบบเหมือนแบบละลายในความตึงเครียดเราก็จะได้พูดกันได้สะดวกง่ายง่ายมากขึ้น
พูดเก่งค่ะ
อะไรประมาณนี้ และจริงหรือเปล่าที่โจเนี่ยเป็นแบบลูกเจ้าของเกาะจริงไหม
จริงครับอันนี้จริง
จริงไหม เป็น
อันนี้เรื่องจริงเลย
อดีตดีกว่า อดีตเจ้าของเกาะ
คือตอนนี้เขาไม่มีใครเกาะแล้วเหรอ
คือมันมีใครไปละ
หมดแล้วเนาะตอนนี้ก็ไม่ก็
ก็ยังเป็นอยู่ครับ
คือ
ขายคอร์สสอนยิงเสือดำ
ก็ยังเป็นอยู่
ฮะ
โปรโมทให้เขาด้วยขายคอร์สสอนยิงเสือด
เออใคร
เอออยากรู้ว่านี่คืออะไร
ไอคอเสือดำนี่เราเก่งไหม
ไอ้เหี้ยมันโง่มันบ้าวะขายคอร์สยิงเสือ
ในเกาะคือผมแบบ
มือหนึ่งปะ
ใช่พี่ใครๆก็รู้จักถ้าบนเกาะ
ยังไงอยาก รู้ทริค คือสอนได้ไหมห
ำถามรายได้ก่อนถามรายได้ก่อน
รือว่ามันเป็นความลับ
ต้องซื้อไงพี่บอกไม่ได้มันต้องขอซื้อขอขาย
ถามรายได้ดีกว่าถามรายได้
ถามไปได้ถามขอถามอะไรหน่อยวัน
โปรโมทเลยโปรโมท
หนึ่งเท่าไหร่ เวลายิงอ่ะที่ยิงไปอ่ะวันหนึ่งเราเท่าไหร่
ประมาณ250,000พี่ถ้าทำแต่ว่าผมขี้เกียจมันก็จะได้น้อย
ใช่เหรอ แต่
ส่วนใหญ่เราฟาร์ม
เหี้ย
ก็ยิงพอยิงเสือเสร็จใช่ปะ
กี่ชั่วโมง
เออ250,000นี่กี่ชั่วโมง
เราเก็บเรากด
กี่ชั่วโมง
แล้วมันจะมีจุดใหม่
10 กว่าพี่
แค่
ไอ้เหี้ย
10 กว่า 200,000
แต่มันว่ามันเรื่อยๆพี่มันไม่ได้ขยันเอ้ย
ยิงจนตาเหล่
มันแบบ
ช่วงหลังไม่เคยไปล่าสัตว์เลย
มันแบบชิวๆอะพี่ฟาร์มชิว
ไม่เคยยิงเสือมีแต่คนนั่งหลัง
อืมเพราะว่า
ผมไม่ล่าเหมือนกัน
อ่ะตอนถามว่าก่อนตอนนั้นอ่ะคนเยอะไหมตอนที่เรายิงอ่ะคนเยอะไหม
ๆก็
เพราะว่าเนี่ยเคยยิงเหมือนกันซึ่งตอนนั้นที่ไปฟาร์มอ่ะ คนแม่งโคตรเยอะชิบหายเลย ยิงนะปัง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 แล้วคือสัตว์เราก็หนีไปหมดเลยหรือว่า เราแค่ที่
มันไม่เกี่ยวนะพี่ถ้ายิงแล้วสัตว์หนี
ไม่ยิงเหรอ เพราะว่าวันเนี่ยยิงง่วงไปหมดเลยยิงทั้งกวางยิงทั้งเสือดำแต่ของเรายิงแค่เสือดำใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วมี trick ไหมอ๋อลืมไปเขาขายอีกละ
ขายพี่ขาย
ขายคอละเท่าไหร่ คอเท่าไหร่
100,000พี่เขาละอัพละตอนนี้
แล้วถ้ามารีจะซื้ออะสอนฟรีได้ปะ คนในแก๊งอะไรเงี้ยราคา
เออ
80,000พี่ถ้าคนในแก๊ง80,000
80,000 โอ้โหโคตรขี้งกเลยว่ะ
โคตร
แม่แต่หนูซื้อมันมา 15,000นี่มันติดไว้อยู่หนูยังไม่ได้ไปเรียน
ไอโจหิวโซ มันเอาผมไปฟรีคอร์สมันนะ
ใช่เหรอ
เอาพี่ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ดิขอซื้อขอ
จริงเหรอ
เออ
ขายพี่แบบสอนกันฟรีไม่ได้
เนี่ย มึงขายคอร์สเนี่ยกูจะมาไล่ปล้นคนที่ซื้อคอร์สมึงอ่ะ
เออเออระวังนะ
ไม่พี่ก๊อต
ไม่แล้วตอนนี้
มันอะมาโปรโมทขายหนูแล้วหนูก็พูดมาตรงๆว่าน้องถ้าน้องอยากได้ตังค์ขอพี่ก็ได้15,000พี่แลม15,000
คอร์สล่าเสือดำไหมพี่ คอร์สล่าเสือดำ
ไม่
พี่แลมสนใจเข้าคอร์สเสือดาวเปล่า
ไม่คือไอ้ที่เราขายคนในแก๊งด้วยเหรอ
พี่ขายคอร์สสวนดิ
คอร์สเนี้ย
ขาย
คอร์สสวนล้านหนึ่ง
ไม่ได้ขายพี่รับเขายาวอุดหนุนเฉย
เขาขายเหล็กขายปูนในที่นี่ขายคอร์ส
อ๋ออยากอุดหนุน
อืม
ไม่แต่ถ้าคอ
ก็เลยให้น้องไป15,000แบบเออ
ตีราคาคู่เลย
แล้วก็มีอย่างหนึ่ง คือตอนเนี้ยอยากถามว่าเราอะ ตอนนี้คือเราก็พยายามหาเงิน
มีพี่
แบบว่า มาใช้หนี้ใช่ไหม
หนูเดินตรงไป
ตอน
เลี้ยวขวา
นี้ติดเยอะไหม
ติดปูนพี่ติดปูน
ส่วนใหญ่ติดปูน
50
มีนะ
กว่าถุง
เออ
จะหมดแล้ว
จะหมดแล้ว
นี่มีไหมน่าจะ
ถ้าไม่มาก็คงหมดละ
เดินเลี้ยวขวา
ใช้เวลาเท่าไหร่
วันเดียวพอแล้วพี่50 ถุง
ไม่หมายถึงว่าไอ้ตั้งแต่ที่เราติดหนี้มาเราใช้มาเรื่อยๆอะตอนเนี้ยเป็นเวลาเท่าไหร่ เดือนหนึ่งยัง เดือนหนึ่ง
จะ2 เดือนแล้วพี่
จะ2 เดือนติดใครดีกว่าติดใคร
อุ้ย ติดเยอะพี่ติดเยอะ
ไม่ติดของใคร ไอ้ปูนเนี่ยห้าเหลือไอ้50 ถุงเนี่ยของใครของโทนี่ปะ
ของพี่คุณพี่ของพี่คุณ
อ๋อของคุณ
ของพี่โทนี่แก๊งจ่ายให้
เอาแก๊งจ่ายให้ไปแล้ว
พี่ชายแม่งนั่งอยู่ตี 5
ซื้อคอบิลลี่รวยกว่าอ้าวเขาบอกว่าซื้อคอบิลลี่รวยกว่าจริงปะ ลูกเจ้าของเกาะก็ลำบากจริง
เออลำบาก
พี่บิลลี่เขาไม่ได้ขายคอร์สพี่
บิลลี่ไม่ได้ขายคอร์สเหรอ
ใช่ผม
ตัวเองก็ลำบาก
ไม่ได้ขายคอบิลลี่รอไปปล้นคนขาย
แต่จริงๆเคยมีคนสอนมานะคือยิงเสือดำอย่างเดียว
ทำไมถึงเป็นลูกป่าจร ทำไมถึงเป็นลูกป่าจร
แม่งก็คอเดียวกันนะ
ฮะทำไมเราถึงเป็นลูกป่าจร
มันเป็นคอร์สอะไรวะ
มันเห็นไอ้จอนรวยไงมันก็เลยไป
อ๋อเป็นจริงไหม
ไม่จริง
เห็นคือเห็นว่าจอนรวยก็เลย
ไม่ใช่พี่
อ๋อไม่ใช่
เรียกเขาพ่อไอ้อ้วน Over
เฮ้ยเขาอยากได้ผมเป็นลูกเลยพี่คนนั้นอ่ะ
จริงเหรอ
จริงพี่อ้วันอ่ะ
มีหลักฐานไหม
เฮ้ยมันดูไง
มีพี่แต่ stream ไปหาดูเลย
อ๋อจุดกูที่
คือให้ไปหาเองเหรอ
ใช่พี่
เลื่อนไปตรงจุดแดง
เฮ้ยพี่อย่าพูดดิของที่เขาขาย
เดี๋ยวรอ
ไม่จริงๆพี่พูดเลยมันไม่มีใครซื้ออยู่แล้วตั้งแต่ทำมา
เพราะเขารู้กันหมดเลย
เออก็รู้เลยอีบ้า
อยากจะรู้ว่าใช่เดียวกันไหม
เออแบบใช่เดียวกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือมันจะมีเสือดำแล้วพอเรายิงเสือดำ
ปล้นคนซื้อคอร์สเรียนเลยค่ะ ใช่ อะไรพูดถูก
เขาเหมือนดักจุด
คนหนูโจ กลายเป็นโจขอทาน
แรง
โอ้ยแต่มันใช้เวลานะ
แล้วถามก่อนตอนเนี้ย คือก่อนนั้นเนี้ยเราก็จะเห็นว่าเราอะ หาจะขอขับแบบขับหาโคโจแบบซ่อมไฟอย่างเงี้ย ก็เพราะว่าไม่ค่อยได้ไปเกาะใช่ไหมตอนนั้น ใช่ไหม
แต่ตอนนี้ก็ไม่ไปแล้วพี่ ไม่ไปแล้ว
เพราะว่าไม่ได้ติดเงินแล้ว หรือว่าไม่ต้องหาเงินแล้ว
คืนรถป้าไปแล้วพี่
เอา
สุกแล้วนะสองตัว
แล้วเราจะฟังเป็นไงล่ะ
ผมจกปูนนี่พี่ได้
จกปูนอย่างเดียว
200,000กัน
จกเท่าไหร่
รู้สึกว่าปูน่าจะดื้อ
เล้าหมูพี่เล้าหมู
แล้วหมูเหรอตอนนี้
ไม่ต้องใช้ต้นทุนที่อะไรสักอย่าง
ทางโนโตเลียสมาจบหมดเลยนะ
แต่ถ้ามีผมมันน่าจะแบ่งไงพี่มันจะแบ่ง
พี่เฟิร์สแน่นๆเลย
แล้วลองมีส่วนใหญ่ไหม
ซ่อมไฟก็
แบบส่วนใหญ่อะของเราไปกับใครไปกับฮา
ใช่
ไปคนเดียวพี่ไปคนเดียว
ฮารุล่ะ ฮาแบบ
เขาอยู่กับแก๊งไงพี่
เออแต่ปล้นรวยสุด
เออถามก่อน
ปลารวยสุดจริง
เออแต่มันชิลเนาะ
จริงเหรอ ตกปลาเลยสุดเหรอ
เอาฝนตกได้รอบหนึ่ง70,000ฝนตกครึ่งชั่วโมง
อ๋อ
คนละ5 โล
เดินไปขอหรือเปล่า
ทุนนะ
ไม่มี
ทุนมัน9,000ไม่ใช่เหรอถ้าสมมติตก
ไม่ใช่ละอันนี้น่าจะเป็นมีสักตัวไหม
อ๋อไปหาทุนจากตรงนู้นเอา อ๋อ เออน่าสนใจเนาะ แล้วเรา
โจรกูไม่ได้ไปปล้นเขา
แล้วเราไปขอ
เราแค่ขอถูกป่ะพี่เรา
ไม่แล้วเราไปขอยังไง
สนใจผ้าป่าไหมครับ
คือขอแค่ละแวกนั้น
ใช่
ก็เดินได้เรื่อยๆดูตรง
อ๋อเดินไปเรื่อยๆแล้ว
ตรงข้ามอะไร
อ๋อตรงข้ามด้วย
สนใจไหมครับ
เออน่าสนใจเนาะ
เคยว่ายน้ำไปขอเขาไหม เคยว่ายน้ำไปขอเขาไหม
ไม่นับไปขอเขาเลยเหรอ
นี่ไงก็เหมือนไอ้นี่ไงไปล่าสัตว์
เออจริงว่ะ คือบางทีเราไม่ต้องขอเขาก็ได้เอ้ยคือบางทีเราไม่ต้องซื้อ
ไม่ต้องปล้น
เออเราขอเอา
เวลาไปซ่อมไฟพี่ไม่เคยขอหรอ
ไม่อ่ะขอเขาไงขอแบบขอกล่องหน่อยได้ไหมอย่างนี้ใช่ไหม
500 โล
ขอคนละ
ผมบอกว่าขอหน่อยได้ไหมครับถ้าไม่ให้ไม่เป็นไรนะแต่เขาให้
หมายถึงขอพอเขาซ่อมเสร็จใช่ไหมหรือว่าอ๋ออุ้ยแต่ก่อนเราเคยทำแต่พอหลังๆมาแล้ว อายก็เลยไม่ได้ขอ
800เหยื่อใช่ปะ
เรื่องปล้นต้องถามพี่บิลลี่
500เหยื่อ
ส่วนมากอาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่แก๊ง
เขาบอกว่าเฟิร์สขอคนที่ตกปลาคนละ10 โล
ใช่เหรอพี่เปลี่ยนเป็น10 โล
10 โลเลยเหรอ โอ้โห
ไม่ได้ไปขู่อะไรเขานะ ไม่ได้ไปขู่อะไรเขาเลย
อ๋อเขาบอกว่าช่วงเขาบอกว่าเฟิร์สบอกว่าช่วงนี้พี่แย่เขาคือเขาก็ให้ ไปหลอกคนยังไงอะ
ไม่ได้โกหกพี่มันแย่จริงมันแย่จริง
จะโกหกทำไมมันแย่จริงไอ้เหี้ย
แต่แย่ทุกช่วง
แย่ทุกช่วงเลย
ไม่เคยดีเลย
นี่คือ
ถ้าไม่แย่ก็ไม่ไปถูกไหมพี่
ไม่แล้วได้70,000นี่คือเอารถ แล้วเราเอารถอะไรไปตกปลา500 โลเลย
โอ้ไวสุดในประเทศแล้วตกปลา
แล้วเราความมืออาชีพ
เออแต่ต่อเหมือนชีไม่ต้องมีต้นทุนอะไรเลย
คนเราอ่ะมีแค่มือก็ทำมาหากินได้
นั่นน่ะดีแล้วก็มี
มือกับปากพอ
มือกับปาก
แค่การตกปลาก็ต่างละคนอื่นยืนนิ่งพี่ผมวิ่งรอบ
เออโอ้โอ้โอ้ เออ นั่นน่ะดิเราทำไมคิดไม่ได้วะ เราก็ไปซื้อตั้ง 9,000 ทุนก็ไม่ค่อยจะได้เลย เออเขาบอกว่าโจไหวไหม
ไหวพี่ไหว
กำลังกึ่มใช่ไหม พี่โจกลัวพี่ลุไหมครับ
อันนี้
นี่เขาถามพี่โกโจ พี่โจ กลัวพี่ลุไหมครับเนี่ย
ไม่กลัวพี่
ไม่ไม่กลัวฮารุเลย
ไม่พี่ไม่มีสักนิด
มันเป็นบทบาทปะ
อะไรพี่
ไม่ได้กลัวแต่เกรงใจ
ใช่ให้เกียรติพี่
เราให้เกียรติซึ่งกันและกันมากกว่า
ใช่
ให้เกียรติกูจนกูจะเกลียดมึงเลย
เฮ้ยช่วงนี้พี่เย่
เออพวกช่วงนี้จำแย่
ใครก็พูดพี่คำนี้ผมก็พูด
เออเจ้ใช่ไหมต่อไปนี้เราใช้มุกเนี่ย ขอหน่อยได้ไหมคะช่วงนี้แย่จริงๆค่ะ เออเดี๋ยวลองดู
ว่าจะมีใครให้มะลิไหม
เออเพราะว่าซ่อมไฟช่วงเนี้ยโดนแย่งบ่อย
อุ้ยพี่ชายวิธีผมดิ
ยังไง
ผมเคยไปเจอคนแย่งคนหนึ่งใช่ปะ
เออ
ผมว่ามันขึ้นรถแล้วให้มันซ่อมให้ผมมันก็ทำ
จริงเหรอ
ได้ ใช่พี่ได้ประมาณหก
บอกได้ไหมคือใคร ที่แบบเราพาไป
ไม่รู้ไม่รู้จักพี่ไม่ได้ถามชื่อใช่
ไม่รู้จักด้วย เป็นประชาชนธรรมดา
ใช่พี่
ไม่มีแก๊ง
ไม่มีผมบอกว่ามึงซ่อมเก่งอย่างไว้มันแล้วมันให้มันขึ้นมาได้มา60,000ผมนั่งอยู่เฉยๆได้มา 60,000
อ่ะ เชี่ย ทั้งวันอะนะ
ใช่
กี่ชั่วโมง
ใช่พี่ นานอยู่แต่ว่าผมชิวไง
เฮ้ยไม่แล้วเขาก็ยังซ่อมไฟให้เราเนี่ยนะ
ใช่พี่มันก็ซ่อมให้เรื่อยๆกล่องมันเอากล่องมันอะซ่อมให้ผม
เอ้าแล้วเรากล่องเราอะ
ไม่ได้ขายพี่
แล้วกล่องเขาอยู่เท่าไหร่
ไม่รู้พี่ผมว่าให้มันซ่อมไปผมก็ได้มา 60,000
เอ้า แล้วเขาแล้วเขาขอซื้อกล่องไหมก็แบบเอ้ย
ไม่พี่อ๋อตอนนั้นผมลงแล้วมันบอกว่าโอ้พี่ชายไม่เซียนเลยอะผมก็เลยให้มันซ่อมให้
แบบมี เชดเค โจรู้ OC ไหม
อ่ะ
OC โอเคนะ พวกมึงนะถามอย่างนี้ทุกคนเลยนะพวกมึงอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออออกโทษทีพอดีเขาชอบ ขณะผู้หญิงยืนตกปลาอยู่มันยังเรียกเขามาช่วย
ใช่พี่ผมก็ทำ ก็ผู้หญิงอ่ะเขาเดินมาบอกผมว่า
อ่า
มีสูตรตกปลาให้ได้ปลาเยอะผมก็เลยไหนตกให้หน่อยผมก็เอาไปไหน
เฮ้ย
ก็มันมาบอกมันก็ต้องทำให้เราดูถูกไหมพี่
ถูก
ใช่ผมว่าให้มันตกให้
ไม่ผมจะใช้คนข้างๆทำเสร็จหมดแล้วเฮ้ย
<laughs>
พอเปลี่ยนไปแล้วก็มันลุมตก
ไม่ต้องถามว่าเฟิร์สอะไปจอดรถตรงแถวไหนถึงมีคนเยอะๆขนาดนั้น
อ๋อเขาจะไล่แต่ซ้ายเลย
ส่วน
พี่เรามาดูย้อนหลังอะตกปลาต้องมีคนลุมประมาณ10 คน
แล้วเราเข้าไปตรงนั้นเลยนะ
ไม่พี่ดึงมาดึงมา
ดึง
คนเดินมาเลย
ดึงมา
บางคนเดินมาเลย
แล้วเราก็แจกจ่ายของที่เรามีว่าแบบขอที่อ๋อ
เราก็จะมาเปิดรถ รอ เปิดรถรอปุ๊บเขาก็จะรู้แล้วรถ รอ แล้วเราจอดอยู่แบบกลางๆก่อน
โอ้
อุ้ยน่ากลัว
สีชมพูอ่ะ เปิดอยู่ตรงกลางเนี่ยเขาก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ย
อืม
มาบ่อยมาบ่อย
ทำบุญทำบุญทำบุญ
แกปะ
ทำ
ทำบุญทำบุญพระป่า
กัดเออ
แล้วเขาคือตอนเนี้ยเขาก็จะรู้ว่า
ถ้าแมวพี่โดนอย่างนี้พี่ไม่รู้จะทำไงแล้ว
วันนี้ก็จะมีบางคนเดินมาก็แบบว่าสร้างวิหารอะไรครับวันนี้
สู้
เฮ้ย
ไม่พี่มันจะต้องคิดว่าถ้าไม่เดินไปเดี๋ยวก็เดินมารีบไปดีกว่า
ไม่แต่เราจะช่วยยังไง เพราะบอกว่าเอาเหล้าหยอด
มันเดินมาเลยทีเดียวแล้ว
รีบไป
เฮ้ย
ปาก
ดีกว่า
แล้ว
บอกว่า
แก
เราใช้มุกนี้ได้ไหมแบบว่า
โอเคครับเดี๋ยวฝังลูกนิมิตแล้วกันวันนี้
ใช่ต่างคนต่างกัด
เปิดทอดกฐินเลยละกัน
ใช่ครับผมทอดกฐินตลอดครับ
เฮ้ยไม่นั้นอย่างนี้ดีกว่าจะเป็นแฟรนไชส์แล้วกันแบบแฟนไชส์
ยังไม่ช่วยอีกยังไม่ช่วยอีก
เดี๋ยวมารีจะไปขอโทษนะครับ
ไม่รู้จะโดนกระทืบหรือเปล่าอ่ะดิประเด็น
เอ้าก็บอกว่ามาจากเกียร์ไง
ไม่แต่ผมมี โปรโมชั่นพิเศษให้เขาเวลาเอามา
ยังไง
ถ้าผมอยู่ วิ่งมาเลยถ้าเจอโจร
โอเค
พี่ขึ้นรถเลยดิ
เฮ้ยเราก็ได้นะเออโอเคนะ
โจรมารถอะดิพี่มันไม่สนใจคน
เออนั่นดิทำยังไงอะ
ไม่รถล็อก
รถล็อก
แล้วก็ไม่เข้าเซิร์ฟด้วย
ตายแล้ว
อ๋อพูดเล่นๆค่ะพูดเล่นๆค่ะพูดเล่นๆค่ะอย่าตีกันค่ะอย่าตีกันค่ะ
อะไรอะตีกันเรื่องอะไร
อ๋อเขา
อะไรนะพี่ไม่รู้เหมือน
ถามเรื่องโจโอซีเมื่อกี้ เขาบอกว่าผมไม่รู้จริงๆครับอย่างเงี้ย
อะไรนะ
เขาบอกว่าผมไม่รู้จริงๆครับ ทิป ทิปพิธีกรดีเด่นขอบคุณมากเลยค่ะ
ไม่ที่เขาถามไงว่า โอซีไหม